ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายอิชิสไตล์ประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้อะไรยังไงศุภณัฏฐ์ยืนตัวจริงช่วย โอ เอช รวนอัดคู่แข่งยับไปถึง หกต่อสอง เลยนะโดยการนี้สโมสร โอ เอช รวนทีมชั้นนำแห่งศึกจูบิแลโปรลีกในลีกสูงสุดของเบลเยียมต้นสังกัดของศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวรุ่งตัวเก่งทีมชาติไทยซึ่งปรีสั้นนัดที่สามพบกับทีมชาติกาหน้าชุด ยู ยี่สิบ ปีปรากฏว่า โอ เอช รวนโชว์ฟอร์มสุดโหดนะฮะไล่ถล่มยับเอาชนะทีมชาติกาหน้าไปได้ถึง หกต่อสอง เกมนี้ออสออสการ์กราเซียจัดการส่งศุภณัฏฐ์เหมือนตาหมายเลขสิบเก้าแนวรุกทีมชาติไทยลงยืนสิบเอ็ดตัวจริงทันทีในตำแหน่งกองหน้าโดยศุภณัฏฐ์เหมือนตาก็ลงสนามในช่วงปรีซั่นนี้ให้กับ โอ เอช รวนเป็นเกมที่สามติดต่อกันแล้วนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลชาวไทยนะฮะที่ได้เห็นเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตาลงเต็มเกมอีกครั้งเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงหนุ่มไทยแต้มบุญสูงไปร้านเสื้อซงเฮอร์มินก่อนที่จะได้เจอตัวจริงในระยะประชิดโดยนักฟุตบอลยุคนี้ไม่ได้หาเลี้ยงชีพผ่านอาชีพการค้าแข้งอย่างเดียวแล้วหลายคนเลือกที่จะนำค่าจ้างก้อนโตไปต่อยอดธุรกิจส่วนตัวเพื่อจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตหลังจากที่แขวนสตั๊ดบางคนก็ทำเพื่อสนองความต้องการของตนเองหนึ่งในนั้นก็คือซนฮึงมินกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ที่ชื่นชอบในเรื่องของแฟชั่นเป็นการส่วนตัวเขาจึงตัดสินใจเปิดแบรนด์แฟชั่นของตนเองในชื่อมาว่าน้ำอ่า Nos Seven หรือชื่อเต็มนะฮะ Nothing Odality Sunday ซึ่งตามจริงๆแล้วเนี่ยมาจากการสะกดนามสกุลของเขาจากทางด้านหลังมาน่าหรือทรงนะฮะก็ เอ็น โอ เอส นั่นเองซึ่งแบรนด์ เอ็น โอ เอส เซเว่น เนี่ยเพิ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาพร้อมกับเปิดสตาร์อาร์สโตร์แห่งแรกในย่านกราโบรซุกิและก็ด้วยความนิยมของคนเกาหลีใต้ที่มีต่อซนฮึงมินทำให้ผู้คนแห่มาอุดหนุนแบรนด์ของเขาไม่ขาดสายโดยในใจลึกๆแล้วพวกคุณก็หวังเจอนักเตะขวัญใจที่จะปลีกเวลาไปดูร้านเป็นครั้งเป็นคราวล่าสุดมีหนุ่มไทยคนหนึ่งได้ไปที่ store ของร้าน เอ็น โอ เอส เซเว่น นะฮะเพื่อจะไปดูเสื้อผ้าแบรนด์ของซนฮึงมินแต่เมื่อไปถึงเขาต้องตกตะลึงเพราะได้เจอกับซนฮึงมินตัวเป็นๆในระยะประชิดซึ่งเขาก็แวะเข้ามาดูร้านพอดิบพอดีโดยหนุ่มไทยรายนี้จึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายกดวิดีโอทันทีพร้อมโพสต์ลง TikTok ผ่าน account ของตนเองทำเอาแฟนบอลชาวไทยที่เห็นคลิปนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นทำนองว่าอิจฉาในความที่มีแต้มบุญสูงของเขา ขณะเดียวกันเองนั้นเขายังคงเล่าถึงความประทับใจด้วยนะว่าซนฮึงมินหันมายิ้มทักทายให้ด้วยหลังจากที่เพื่อนชาวเกาหลีใต้ไปบอกกับซนฮึงมินว่าเขาเดินทางมาจากประเทศไทยเรียกว่าเป็นนักเตะที่ friendly ที่สุดแล้วโอ้โหเป็นว่างานนี้เรียกว่าดวงดีสุดๆเลยนะฮะเจอซนฮึงมินตัวเป็นๆเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเปิดตัวว่าที่เลขาธิการสมาคมฟุตบอลไทยคนใหม่เสี่ยเซฟสุทธิพันธ์โดยงานนี้เปิดตัวเลขาธิการสมาคมบุญใหม่นะฮะเมื่อเสี่ยเซฟสุทธิพันธ์วันวิเวศนะฮะออกงานร่วมกับทางด้านของนายกมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยนายกมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดตัวว่าที่เลขาธิการสมาคมฟุตบอลคนใหม่คนนั้นก็คือเสี่ยเซฟสุทธิพันธ์วันวิเวศนะฮะรุ่นน้องจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและก็อดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุด เจ้าภาพฟุตซอลโลกปี สองพันสิบสอง ที่ได้ร่วมเฟรมกับนายกมาดามแป้งโดยในการเปิดแคมเปญอย่างชื่นมื่นสำหรับกิจกรรมนี้ทุกเป้าหมายมีความหมายที่ไดกินฐานะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยได้ร่วมกับทางด้านของสมาคมแห่งประเทศไทยมอบเครื่องฟอกอากาศในรุ่น เอ็ม ซี ห้าสิบห้า ยู วี เอ็ม หก ถึงเจ็ดนะฮะตามจำนวนประตูที่ทีมชาติไทยทำได้และก็มอบเพิ่มเป็นอีกประตูละห้าเครื่องให้กับสามโรงพยาบาลทั่วหัวเมืองสำคัญของไทยสรุปยอดนะฮะเครื่องฟอกอากาศที่ส่งมอบทั้งสิ้นจำนวนห้าสิบห้าเครื่องในครั้งนี้ โดยนายวัลลภพวงไพโรจน์กรรมการบริษัทและก็ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสบริษัทไดกินอินดัสเทรียลจำกัดนะฮะกล่าวถึงบทสรุปของความสำเร็จของแคมเปญทุกเป้าหมายมีความหมายบอกว่าแคมเปญนี้ไดกินได้เชิญชวนคนไทยร่วมเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อจะให้ทีมชาติไทยนั้นมีขวัญและกำลังใจและก็คว้าชัยชนะในการแข่งขันในแต่ละแมตช์ซึ่งฐานะที่ไดกินเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอากาศและเป็นผู้สนับสนุนหลักของฟุตบอลไทยจึงได้จัดแคมเปญสนุกๆแบบนี้คือทุกเป้าหมายมีความหมายที่ต่อยอดมาจากกิจกรรมอื่นๆภายใต้แนวความคิดชวนแฟนบอลไทยเชียร์ทีมชาติไทยทั้งช่องอาช่องทางด้านออนไลน์และก็ on ground โดยตั้งเป้าหมายบริจาคเครื่องฟอกอากาศสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทั้งห้านัดที่ผ่านมาซึ่งทุกๆหนึ่งประตูที่ทีมชาติไทยทำได้ เขาเราเนี่ยบริจาคเพิ่มประตูละห้าเครื่องโดยเราจะได้บริจาคเครื่องฟอกอากาศไดกิน ซึ่งผลการแข่งขันทำให้เรานั้นได้ยอดบริจาคเครื่องฟอกอากาศมากถึงห้าสิบห้าเครื่องในโรงพยาบาลสามโรงพยาบาลได้แก่โรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่จำนวนสิบเครื่อง โรงพยาบาลชลบุรีชลบุรีอ่าชลบุรีนะฮะจังหวัดชลบุรี สิบห้า เครื่อง แล้วก็ปิดท้ายที่โรงพยาบาลน้ำพองจังหวัดขอนแก่น สามสิบ เครื่อง ในช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งทั้งสามโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มีผลกระทบต่อภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และตั้งอยู่ในเขตอุตสาหกรรม รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า เก้าแสน บาทในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ ส่วนทางฝั่งมาดามแป้งนะผมก็ได้กล่าวขอบคุณบริษัทไดกินอินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัดในการที่เขาสนับสนุนฟุตบอลทีมชาติไทยมาอย่างต่อเนื่อง และก็ผลักดันแคมเปญที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาและทุกๆความสำเร็จฟุตบอลไทยมาโดยตลอด ขอบคุณที่เชื่อมั่นในศักยภาพของฟุตบอลทีมชาติไทย และก็เคียงข้างฟุตบอลอ่าฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนาน ทางสมาคมก็หวังที่จะได้รับการกำลังใจ และก็แรงสนับสนุนจากไดกิน ซึ่งถือเป็นเพื่อนร่วมทางคนสำคัญของพวกเรา เพื่อการร่วมมือกันและก็ผลักดัน และก็พัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้ได้ก้าวไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้ในระดับภูมิภาคและก็ระดับสากลกันต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ เป็นว่าพวกเราก็ขอขอบคุณนะฮะกับการสนับสนุนและกิจกรรมดีๆกับทางด้านของไดกินในครั้งนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบิ๊กยิมนั่งนายกสมาคมสมาคมผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลพร้อมส่งเสริมโค้ชไทยเต็มที่โดยการที่ทางด้านของบิ๊กยิมยุทธนายิมการุณนายกผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลเปิดตัวคณะกรรมการชุดใหม่พร้อมแถลงนโยบายแนวทางที่พร้อมจะช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลและก็เยาวชนไทยให้มีโอกาสที่ดีขึ้นโดยบิ๊กยิมยุทธนายิมการุณนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือสบทนะฮะ Thailand Football Coaching Association นะฮะหรือว่า ที เอฟ ซี เอ คนใหม่แถลงข่าวเปิดตัวคณะกรรมการบริหารสมาคมชุดใหม่ประกาศแนวทางในการช่วยพัฒนานายกระดับผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลและก็เยาวชนไทยให้มีโอกาสที่ดีขึ้นณห้องประชุมชั้นสองอาคารสโมสรศุลกากรกรมศุลกากรเมื่อวันเวลา สิบนาฬิกาวันที่ แปด กรกฎาคมโดยบิ๊กยิมก็ได้กล่าวว่าตนเองเล็งเห็นว่าผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลมีความสำคัญเช่นกันเพราะตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้ความสำคัญกับการยกระดับและก็ส่งเสริมและก็ให้ความรู้ด้วยการเปิดอบรมหลักสูตรต่างๆเกี่ยวกับผู้ฝึกสอนอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันทำให้ประเทศไทยมีผู้ฝึกสอนทุกระดับชั้นจำนวน สี่พัน คนแต่ว่ายังไม่มีองค์กรที่จะรองรับเพื่อจะคอยดูแลให้ความช่วยเหลือหรือต่อยอดอย่างจริงจังดังนั้นเมื่อตนเองมารับหน้าที่นั่งเก้าอี้นายกสมาคมผู้ฝึกสอนฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็มีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยพัฒนาและก็ยกระดับคุณภาพพร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ฝึกสอนชาวไทยมีอนาคตที่ดีมีทางเลือกเพิ่มขึ้นและก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับผู้ฝึกสอนในระดับไลเซนส์ต่างๆเข้ามาเป็นสมาชิกของสมาคมเพื่อจะได้คอยดูแลและก็ให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆโดยทำงานควบคู่กันไปกับองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.
หรือองค์กรอื่นๆเพื่อจะให้การก้าวหน้าไปสู่ระดับสากลโดยที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไรหรือประโยชน์ใดๆเพิ่มเติมในครั้งนี้ ช่องทางติดต่อสมัครสมาชิกและก็สอบถามรายละเอียดได้ที่นายประสบเทพชุมนายทะเบียนโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ เก้า หก นะฮะและก็นายสมชายโตทรัพย์เลขาธิการโทร ศูนย์ แปด สาม เก้า หก เก้า สาม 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 ครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายอิชิอิประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ